ส่วนพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครวันนี้ก็ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าสัญญาณภายในจังหวัดเริ่มจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าเราไปดูสัญญาณที่ตลาดกลางกุ้งที่นี่หากจำกันได้เป็นจุดเริ่มต้นเลยค่ะของการแพร่ระบาดรอบที่2ปิดตลาดไปร่วม2เดือนเมื่อวานนี้ทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยแล้ววันนี้เปิดให้บริการตั้งแต่เช้ามืดเลยแต่การก้ลับมาเปิดครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคุณป๋องคุณผู้ชมต้องเป็นการเปิดแบบ
อืม ครับ โอ ครับ
New Normal อย่างเห็นรถบรรทุกเมื่อสักครู่นี้
อา ครับ
มาถึงเนี่ยคือต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนตรวจวัดอุณหภูมิก่อนรวมถึงต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยว่าคุณเนี่ยไม่ได้ติดโควิด
อืม ครับ อ๋อ
-19 นะเขาเข้มงวดกันแบบนี้เลยค่ะส่วนผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกของตลาดอยู่แล้วทางตลาดก็จะออกใบซึ่งใบที่ว่านี้ก็จะเป็นใบรับรองแสดงกันเลยว่าคุณเนี่ยปลอดเชื้อแล้วร่างกายแข็งแรงปลอดภัยส่วนแรงงานข้ามชาติที่มาทำงานเนี่ยดูอุปกรณ์เขาโอ้โหต้องบอกว่าคือมารอบใหม่เนี่ยสะอาดแล้วก็มั่นใจกว่าเดิมคือมีตั้งแต่ถุงมือรองเท้าบูทผ้ายางกันเปื้อน
ครับ อืม ครับ ครับ อา
คือตามที่คุณหมอเนี่ยกำหนดเอาไว้เลยแล้วนี่ที่เห็นนั่งกันอยู่คุณป๋องคิดว่าเป็นอะไร
อ๋อนั่งรอ มีฉากกั้นด้วยนะเมื่อสักครู่เออ
ใช่ค่ะเป็นคนมาซื้อกุ้งที่ตลาด
อ๋อครับ
คือมาถึงไม่ใช่มาเดินแล้วมาแย่งกันแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วต้องมานั่งรอเรียกคิวแบบนี้รวมถึงที่นั่งก็มีฉากกั้น
ครับ อืม ครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยต้องเว้นระยะห่างรวมถึงป้องกันแล้วก็สกัดโควิดด้วยนะคะ
อืม
ภายในตลาดเนี่ยทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยกันหมดเลยเจลล้างมือมีทุกจุดจุดที่ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก็มีทุกจุดด้วยเช่นเดียวกันส่วนเรื่องของการคัดแยกไซส์กุ้งไซส์ปลาเขาก็มีการทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อจะลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดเนี่ยค่ะจุดนี้
ครับ อืม
คือเดี๋ยวพอสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงหยุดและหยุดทำงานทำความสะอาดแล้วก็เริ่มคัดแยกกันใหม่ซึ่งตลาดกลางกุ้งนี้ค่ะปกติแล้วเปิดตี
อ๋อ
4จนถึง 11 โมงเช้าแต่ละแพเนี่ยขายเสร็จก็ไม่ใช่กลับบ้านเลยนะต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยรวมถึงตรวจสอบอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ที่ว่านี้ก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันโควิด
ครับ อืม
-19 เดี๋ยวจะให้ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันเลยค่ะคราวนี้ผู้สื่อข่าวไปคุยกับเจ้าของแพกุ้งอย่างนายสิริเมธบอกว่าวันนี้วันแรกเปิดดีใจสุดๆเลยปิดมา2เดือนจำวันปิดได้ด้วยนะ19
ครับ
ธันวาคมปีที่แล้วคือหลายคนเนี่ยดีใจหมดหันไปทางซ้ายหันไปทางขวาเจ้าของแพกุ้งยิ้มกันแก้มปริเลยส่วนนางสาวชยานินจุ้ยดีคนนี้เป็นเสมียนแพกุ้งค่ะดีใจเหมือนกันปิดมานานผู้ประกอบการแรงงานก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากวันนี้ดีใจที่ได้กลับมาทำงานส่วนตลาดเนี่ยก็มีมาตรการเข้มงวดขึ้นนะคะแล้วก็อยากจะเรียกความมั่นใจให้กับผู้ที่จะมาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดกลางกุ้งตอนนี้สามารถมาได้เลยเพราะว่ามาตรการในการรักษาความปลอดภัยเนี่ยยกระดับแล้วก็เข้มงวดด้วยเดี๋ยวฟังเสียงกันค่ะ
อืม และดีใจมากเลยค่ะที่ได้เปิดตลาดกุ้งในวันนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาในช่วงระบาดของโควิดอะค่ะ ทั้งทางตลาดทางผู้ประกอบการทางแรงงานได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเลย พอวันนี้ได้เปิดก็รู้สึกดีใจและคิดว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นของสมุทรสาครจะดีขึ้นแน่นอน ก็อยากให้ผู้ที่ เคยซื้อขายกันหรือว่าผู้ที่สนใจจะมาซื้อของในตลาดกุ้ง ขอให้มาได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีระบบแบบใหม่เป็น New Normal คือรักษาอย่างดีทั้งแรงงานไทยและเมียนมา อยากเชิญชวนให้มาซื้อขายกันได้ตามปกติค่ะ
เชิญชวนกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแบบ New Normal แล้วมั่นใจในเรื่องของความสะอาดปลอดภัยได้ คือตั้งแต่ปิดไปเนี่ยไม่ใช่แต่เพียงแค่เจ้าของแพกุ้งเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ครับ
คือเจ้าของบ่อกุ้งเลยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันคุณป๋องคุณผู้ชม
อ๋อ
คือเขามีกุ้งเลี้ยงกุ้งไว้ไม่รู้จะส่งไปขายให้กับใครตลาดปิดแบบนี้
ครับ เออ จุดใหญ่มันอยู่ตรงนี้อะพอตรงนี้มันไม่มีเนี่ยจะไปขายยังไงล่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ อย่างนายนรินทร์ชัยเนี่ยบอกว่าโอ้โหตั้งแต่ปิดไป2 เดือนเดือดร้อนเหลือเกิน
ครับ
ตัวเองเนี่ยเคยเอามาขายหน้าบ่อด้วยนะแต่ราคาต่ำคือโดนกดราคาอีก
อืม
มันไม่ดีเหมือนตอนมาส่งตลาดกุ้ง
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ก็คือดีใจด้วย แล้วก็มั่นใจในการกลับมาเปิดขายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เชื่อว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะกลับมาดีอีกครั้ง รวมถึงราคากุ้งก็น่าจะดีขึ้นด้วย ฟังเสียงกันค่ะ
ครับเพราะว่าเกษตรกรไม่ได้เอากุ้งมาขายนานมากเลยครับ
ก่อนหน้านี้อะคะตอนที่ตลาดกลางกุ้งปิดอะเราทำยังไงกัน
ก็มีขายปากบ่อบ้างแล้วก็รอแพเปิดกันอย่างเดียวเลยครับเพราะว่ามันไม่มีที่ไป
ตอนขายปากบ่อราคาเป็นยังไงคะ
ราคาแย่ครับเพราะว่าแม่ค้าไม่ได้มาแย่งกันซื้อเหมือนที่ในตลาดกลางเพราะว่าที่บ่อก็จะเป็นแม่ค้าเจ้าเดียวอย่างเงี้ยครับ
ตลาดกลางกุ้งเนี่ยมีความสำคัญกับเจ้าของบ่อกุ้งยังไงคะ
อ๋อมีครับเพราะว่าเวลากุ้งมีปัญหาเกิดกุ้งลอยกุ้งขึ้นอะไรเงี้ย มาที่นี่เขารับหมดแต่ถ้าปากบ่อพวกกุ้งมีปัญหาเขาจะไม่รับเพราะสภาพกุ้งจะไม่ค่อยสวย
ณวันนี้ที่เราเข้ามาค้าขายในตลาดกลางกุ้งครั้งเนี่ย มั่นใจแค่ไหน
อ๋อมั่นใจว่า เศรษฐกิจจะกลับมาดีครั้งราคากุ้งก็จะกลับมา ให้ชาวนาบ่อกุ้งนี่ได้อยู่ได้กันอีกครั้งครับ
ยังกลัวโควิดในพื้นที่นี้ไหม
ถ้าตรงในแพนี้ผมไม่กลัวเท่าไหร่นะครับตัวข้างนอกมากกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไปเจอใครใครไปจากที่ไหนมามั่ง
เชื่อมั่นกับความปลอดภัยในพื้นที่นี้ขนาดไหนคะ
เชื่อครับ
เพราะว่า
เพราะว่า มาตรการที่แพนี้เขา
ตอนนี้ข้างในเนี่ยเข้มงวดเลยนะอย่างที่เขาบอกอะข้างในเนี่ยไม่กลัวหรอกไอ้ข้างนอก
ค่ะ เป็นห่วงข้างนอก
น่ากลัวกว่านะครับ
ค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ